ครับผมก็กราบอยู่กับช่องสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ อยู่กับช่องนพดลเอ็กซ์สูนะครับ นี่แล้วก็ล้างรถส่งท้ายปีครับผม ตามคำเรียกร้องครับผม นี่นะครับ ล้างทีเดียวคู่ไปเลยครับผม จะได้ประหยัดน้ำไปเลย รถนี่ก็ล้อเป็นขอบ 15 นะครับ แล้วก็เบรกก็เป็นดิสเบรกน้ำมันนะครับเนี่ย ก็ฉีดให้ทั่วเลยครับ จะโลมไม่ทั่วไป ก็ไม่มีอะไรมากอยู่แล้วครับล้างรถ เดี๋ยวหลังปีใหม่มาแล้วผมจะใส่สปริงกาวนา 150 ให้ฟังนะครับ ยันมา 120 สอนวิธีใส่นะครับ นี่ครับก็รีวิวหัวฉีดนะครับ เป็นหัวฉีดน้ำแรงดันนะครับ ก็อันละ 80 กว่าบาทอันละ100 กว่าบาทมีเยอะแยะทั่วไปตามโลตัสนะครับ นี่เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนแรงดีนะครับ ครับ แล้วก็ ถึงขั้นผสมน้ำยานะครับ ไม่สบายด้วยครับขอโทษด้วยนะครับ ครับ แล้วก็ ถึงขั้นผสมน้ำยานะครับ ไม่สบายด้วยครับขอโทษด้วยนะครับ ครับผมขั้นผสมน้ำยานะครับก็เทไปเลยแชมพู เนี่ยกระปุก90 บาทครับใช้ได้เป็นปีครับ เทไปเยอะผมชอบฟองเยอะ นี่นะครับ ก็ แล้วแต่วิธีใครวิธีมันนี่ผมก็ซื้อฟองน้ำมาครับผมแบ่งครึ่งก้อนละ10 บาทครับ ทำให้ฟองได้เยอะที่สุดนะครับ มันจะได้ดูดีๆเนี่ย ดูกันแบบยาวๆนะครับคลิปนี้ผมจะไม่พูดแล้วนะผมจะใส่อินโทรเพลงเข้าไปนะครับ ครับ ก็ตอนนี้เราก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉีดน้ำล้างแฟบออกเรียบร้อยน้ำยาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ยผมไม่เช็ดหรอกเดี๋ยวมันก็หายครับคราบอ่ะ เพราะผมใช้เอาน้ำบาดาลมาล้างครับผมน้ำบ่อ มันจะไม่ค่อยมีคราบครับน้ำมันจะใสมากสะอาดมาก นี่ครับ ก็อย่างไรก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ